สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปแล้วก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่งทางช่องของเรานะครับก็จะได้นำเอาคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์มาฝากท่านเป็นประจำนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการสร้าง Spin button นะครับใน Excel ทำยังไงนะครับ เผื่อบางท่านอาจจะได้นำไปประยุกต์ใช้งานนะครับ หลายท่านอาจจะสงสัยว่า Spin button มันคืออะไรนะครับ Spin button ก็คือปุ่มเนี่ยลักษณะเนี้ยนะครับ ปุ่มลักษณะนี้นะครับ ที่ให้เรานะครับสามารถที่จะคลิกนะครับลงไปนะครับ แล้วก็เป็นการเพิ่มตัวเลขแล้วก็ลดตัวเลขได้นะครับนะ ตัวอย่างเนี่ยผมต้องการที่จะเพิ่มตัวนี้นะครับวันเกิด วันหนึ่งมี สัปดาห์หนึ่งมี 7 วันอย่างเงี้ยนะครับนะเวลาเราคลิกไปนะครับนะมันก็จะเป็น 1 2 3 4 6 7 ถ้าเราคลิกตัวนี้ลงมานะครับมันก็จะลดลงนะครับ หรือว่าเดือนอย่างเงี้ยนะครับมันมีอยู่ 12 เดือนนะครับนะแล้วก็ สามารถที่จะ คลิกนะครับคลิกแล้วก็คลิกลงนะครับ หรือพศอย่างเงี้ยนะครับเราสามารถที่จะคลิกนะครับนะให้มันแสดงนะครับ อันนี้เวลาเอาไปใช้ประโยชน์ก็จะไปใช้ประโยชน์ในการที่เราสร้างฟอร์มนะครับสร้างฟอร์มขึ้นมา แล้วก็ให้คนที่เขากรอกฟอร์มนะครับสามารถที่จะ คลิกเลือกตัวนี้นะครับ ได้นะครับโดยไม่ต้องพิมพ์เข้าไปใหม่นะครับ มันก็จะเป็นการจำกัดนะครับจำกัดข้อความตรงนี้นะครับว่าเขาต้องเลือกตามที่เรา กำหนดไว้เท่านั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์อย่างหนึ่งนะครับของ Spin button นะครับ ทีนี้วิธีการสร้างยังไงนะครับก็ง่ายๆนะครับก็ ก่อนอื่นท่านต้อง ออกแบบ หน้าตาฟอร์มนะครับที่ท่านต้องการที่จะ spin ซะก่อนนะครับ ผมก็จะทำการก๊อปตัวนี้เลยนะครับก๊อปตัวนี้มาวางในชีต2เลยก็แล้วกันนะครับมาดูวิธีสร้างนะครับ พอสร้างเสร็จปุ๊บ ก็จะพิมพ์มาลักษณะนี้นะครับ พิมพ์ออกมาลักษณะนี้ ทีนี้วิธีการสร้างยังไงนะครับก่อนอื่นนะครับท่านต้องมี แถบเมนูนักพัฒนาตรงนี้ก่อนนะครับนะ ถ้าไม่มีนะครับ ท่านสามารถที่จะ เพิ่มเข้ามาได้นะครับโดยการ เพิ่มเข้ามานะครับเพิ่มเข้ามาได้นะครับ ไปที่ไฟล์นะครับไฟล์แล้วก็ไป เลือกตัวเลือกตรงนี้นะครับตัวเลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปตรง ขั้นสูงนะครับขั้นสูงตรงนี้นะครับนะขั้นสูงตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเปิดนะครับนะเปิด แถบเมนูนักพัฒนานะครับมันก็จะมีอยู่นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวไม่ใช่อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เข้ามาตรงริบบอนเองนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกตรงนี้นะครับ มันจะมี เนี่ย แถบเมนูนักพัฒนาอยู่นะครับ ตรงนี้ต้องติ๊กก่อนนะครับ ติ๊กแล้วก็ตกลงนะครับ มันก็จะมีแถบเมนูขึ้นตรงนี้ขึ้นมานะครับ นักพัฒนาขึ้นมานะครับ ทีนี้เวลาสร้าง Spin button นะครับทำยังไงนะครับ ก็ไปตรงนี้นะครับไปที่แถบเมนูนักพัฒนานะครับ ไปเลือกแทรกนะครับ แทรก Object นะครับ หรือแทรกตัวควบคุมเข้ามาก่อนนะครับ คลิกลงไปนะครับ ตัว Spin button จะเป็นตัวนี้นะครับ Spin button จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็คลิกนะครับ คลิกนะครับ จะสังเกตว่าเวลาท่านคลิกเมาส์มันจะกลายเป็น เครื่องหมายบวกนะครับ ท่านก็ ผมจะเอา ไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ วันเกิดนะครับ ก็ ใช้เมาส์กดเมาส์ค้างนะครับแล้วก็ลากเอาขนาดตามที่เราต้องการเลยนะครับ มันก็จะเป็น Spin button ขึ้นมานะครับ ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ทีนี้ การย่อขยายนะครับ ท่านสามารถที่จะย่อขยายได้นะครับนะโดยเอาเมาส์ไปชี้ตรงนี้นะครับนะแล้วกดเมาส์ค้างนะครับนะ ย่อขยายนะครับ นะ พับนะครับนะเสร็จแล้วนะครับ หรือถ้าอยากเคลื่อนย้ายนะครับ ก็เมาส์ก็จะเป็น ลูกศรสี่เหลี่ยมสี่ทิศทางอย่างเงี้ยนะครับ ก็กดเมาส์ค้างนะครับ แล้วก็ลากนะครับ ลักษณะนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้เวลาใส่ค่าลงไปทำยังไงนะครับ เวลาใส่ค่าลงไปนะครับ ท่านก็เอาเมาส์ไปชี้นะครับ แล้วก็คลิกปุ่มเมาส์ข้างขวานะครับ เมาส์ข้างขวา ปั๊บนะครับ พอคลิกเสร็จปั๊บก็มันก็จะมี จัดรูปแบบตัวควบคุมนะครับ ท่านก็คลิกตัวนี้ลงไปนะครับ อย่างวันเนี่ย มีค่าน้อยที่สุด เท่าไหร่นะครับนะวันก็จะเป็นวันที่1ที่ วันเกิด ก็จะเป็นวันที่1ถึง31 สมมุติอย่างเงี้ยนะครับ ท่านก็ใส่ค่าน้อยที่สุดก็จะเป็น1นะครับ ค่ามากที่สุดก็จะเป็น 31 อย่างเงี้ยนะครับ นะ ตัวนี้เปลี่ยนค่าครั้งละเท่าไหร่นะครับ ท่านก็สามารถที่จะใส่ได้นะครับ เพิ่มขึ้นทีละ2ทีละ3ก็ได้นะครับ แต่ปกติวันเนี่ยเวลาเราคลิกตัวนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นทีละ1ลดทีละ1ใช่ไหมครับนะ ค่าปัจจุบันนะ อาจจะใส่เป็นเลข1ไว้ก่อนก็ได้นะครับ นะอันนี้สามารถกำหนดได้นะครับ ตรงเชื่อมโยงเซลล์นะครับนะตรงไหนนะครับนะก็ คือเวลาเราคลิกแล้วนะครับ จะให้เซลล์มันไปปรากฏอยู่ตรงไหนนั่นเองนะครับ ท่านเอามาคลิกตรงนี้นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ แล้วผมลองคลิกตัวนี้นะครับ มาคลิกเลือกเซลล์นะครับ ผมจะให้ไปเกิด ตัวอักษรที่เซลล์ B4 นะครับคลิกปุ๊บนะครับมันก็จะขึ้นเซลล์ B4 มาให้นะครับ เสร็จแล้วท่านก็แค่คลิกตกลงนะครับ ตกลงปั๊บนะครับ จะสังเกตว่าตัวนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็นเลขหนึ่งขึ้นมาให้แล้วนะครับ ตามที่เราตั้งค่าไว้นะ ทีนี้เวลาจับเพิ่มนะครับ ก็คลิกนะครับ มันก็จะเพิ่มขึ้น นะ ไปจนถึง 31 นะครับนะ เวลาเราลดมันก็จะลดลงทีละหนึ่งตามที่เรากำหนดนะครับ ถ้าจะใส่ spin button ของเดือนนะครับ ก็ คลิกแทรกเข้ามาเหมือนกันนะครับนะแทรกเข้ามาเหมือนกัน ถ้าหากท่านขี้เกียจแทรกนะครับ ท่านสามารถที่จะ Copy ตรงนี้ได้นะครับนะ Copy ตรงนี้ได้ เวลา Copy นะครับนะให้ท่านคลิกขวานะครับนะเอาเมาส์ไปชี้ตรง Spin button นะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ คลิกปุ่มเมาส์ข้างขวานะครับ คลิกปุ่มเมาส์ข้างขวาแล้วก็ทำการ Copy นะครับนะแล้วก็ มาเลือกเซลล์เนี้ยนะครับ แล้วก็ วางลงไปนะครับ วางลงไปนะครับ ก็เลื่อนมานะครับ ตรงนี้นะครับ ทีนี้ค่าของเดือนท่านต้องเปลี่ยนใหม่นะครับนะต้องเปลี่ยนใหม่ ก็ เอาเมาส์ไปชี้ตรง Spin button นะครับ คลิกปุ่มเมาส์ข้างขวานะครับนะ แล้วก็ไปเลือกจัดรูปแบบตัวควบคุมนะครับตัวนี้นะครับ จะสังเกตว่ามันเอาค่าเก่ามาอยู่นะครับ ค่าเก่ามาอยู่นะครับนะค่าเก่าของตัวนี้นะครับมาเราก็เปลี่ยนใหม่นะ ค่าปัจจุบันจะเริ่มจากเดือนที่1นะครับ ค่าน้อยที่สุดคือ 1 สูงสุดก็คือ 12คือตั้งแต่ มกราถึงธันวานะครับ มันก็ 12 เดือน ขึ้นลงครั้งละ 1 อย่างเงี้ยนะครับนะ เซลล์ที่เราจะให้ไปปรากฏอยู่เซลล์ไหน เอาเมาส์ไป ลบออกก่อนก็ได้นะครับเมาส์ไปลากแล้วก็ลบ แล้วก็คลิกเข้าไปใหม่นะครับ ผมจะให้เกิดอยู่ตรงเซลล์ D นะครับ D4 นะครับ เสร็จแล้วก็กดตกลงนะครับ ทีนี้คลิกออกนะครับนะก็ เลื่อนได้นะครับนะ ตัวนี้ก็จะขึ้นไปเป็น 12 เดือนนะครับ12 เดือนก็หมดละนะครับนะพศล่ะทำไงนะครับ ก็ทำคล้ายกันนะครับนะก็ ผมจะใช้วิธีการ Copy แล้วกันนะครับคลิกปุ่มเมาส์ข้างขวานะครับ ให้มัน Active แล้วก็คลิกอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำการ Copy นะครับ แล้วก็ทำการ วางลงไปนะครับ ลากขึ้นมานะครับ ลากมาเสร็จก็ต้องมากำหนดตัวนี้ใหม่เหมือนเดิมนะครับ ก็ เอาเมาส์ไปชี้นะครับ แล้วก็คลิกปุ่มเมาส์ข้างขวานะครับ คลิกอีกทีนึงนะครับนะแล้วก็ไป จัดรูปแบบตัวควบคุมนะครับนะ ตัวนี้ค่าปัจจุบันมันจะเป็น 10 คือมันเอาค่าเก่ามานะครับ ผมจะให้ ค่าปัจจุบันเป็น 2563 อย่างเงี้ยนะครับ ค่าน้อยที่สุดก็ ให้เริ่มจาก 2563 เป็นต้นไปนะ มากที่สุดก็คือ 2570 อย่างเงี้ยนะครับ ตรงเชื่อมโยงเซลล์จะเชื่อมโยงไปเซลล์ไหนนะครับ ก็เหมือนทำเหมือนเดิมครับ กด delete นะครับออก แล้วก็เมาส์ไปคลิกตรงเซลล์ที่เราต้องการให้เซลล์ ค่ามันไปปรากฏนะครับ คลิกเสร็จแล้วก็กดตกลงนะครับ ค่าเลื่อนมากที่สุดไม่สามารถ พอดีพิมพ์ผิดนะครับ 2560 257เลข7ไม่ขึ้นนะครับ เสร็จแล้วก็กด ตัวนี้ก็ ไปเป็น F4 ถูกแล้วนะครับ กดตกลงนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนก็ไม่เป็นไรนะครับนะคลิก ทีหนึ่งนะครับนะมันเอาค่าเก่ากันมาอยู่นะครับ ก็คลิกนะครับนะแต่สังเกตว่าตอนนี้มันจะเริ่มจาก 2563 ลงไปไม่ได้ละนะก็ขึ้นมานะ870 นะครับนะ ตัวนี้ก็เอาลองไปประยุกต์เอานะครับ ประยุกต์ใช้งานดูนะครับนะในเรื่องของการ สร้าง Spin button นะครับนะ ถ้าหากท่านต้องการเคลื่อนย้ายก็ ถ้าเอาเมาส์ไปคลิกเนี่ยมันก็จะเป็นการเลือกนะครับนะท่านต้องใช้วิธีการคลิกเอาเมาส์ชี้แล้วก็คลิกปุ่มเมาส์ข้างขวานะครับ เสร็จแล้วก็ทำการ กดเมาส์ค้างไว้นะครับ ย้ายได้นะครับ อันนี้ก็ลองเอาไปปรับใช้งานดูนะครับนะ อาจจะเป็นประโยชน์นะครับ ก็พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องเรานะครับสำหรับ เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ก็โปรดกดแชร์ให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ